สวัสดีสายตก พบกันในร่มในช่วงของฝากนักตกปลาที่ติดค้างมานานนะครับ ในเรื่องของการต่อสายช็อคหน้าคำถามแรกก็คือสายช็อคคืออะไรครับนะ เป็นสายเอ็นที่ถูกผลิตขึ้นมาพิเศษนะครับ เฉพาะทางนะครับ เกี่ยวกับการตกปลา นะครับ มันพิเศษยังไงครับนะ ความพิเศษของมันก็คือมันจะมีการเคลือบนะครับ แล้วก็ผลิตออกมาเพื่อทนแรงแรงแรงเสียดสีนะครับ แรงขูด แรงขีด ขูดขีดนะครับ อ่า นี่ก็คือสายช็อค คำถามต่อไปแล้วเราจะต่อ ช็อคทำไมครับนะ นะ อันนี้เราจะไปแบบละเอียดละเอียดเลยนะสำหรับมือใหม่ๆด้วยนะครับ คน ที่ตกอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามไปตอนต่อได้เลยนะฮะ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราเล่นสาย พี อี นะครับ ขนาดของสาย พี อี นี่เล็กมากนะครับ เล็กแบบเหมือนเส้นได้นะครับ ในยุคแรกตอนผมตกผมก็ไม่ได้ใช้ต่อนะ สายช็อคนะครับ เพราะว่าตอนนั้นตังค์ไม่มีนะ สายช็อคโคตรแพง นะ ก็ใช้สาย พี อี ใหญ่ๆนะครับ สาย พี อี สาม นะครับ ตีตรงเลยนะ ก็คือมันไม่ขาดหรอก มันใหญ่ นะครับ แต่พอมาถึงยุคนี้นะครับ ก็ใช้สายเล็กนะครับ เพื่อจะได้ตีสนุก ตีได้ไกลนะครับ ผลเสียที่ตามมาก็คือสาย พี อี เล็กๆนะครับ มันจะทนแรงดึงได้น้อยนะครับ พลาวัดปาโป๊ะขาดเลยนะครับ เซ็งเป็ด ประโยชน์ที่หนึ่งนะครับ ของการต่อสายช็อคหน้านะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่สาย พี อี เล็กๆนะครับ จะได้ทำระยะได้ไกลนะครับ ตีได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ให้ภาระ การการเสียสีแรงดึงแรงกระชากให้ไปตกอยู่ที่สายช็อคหน้า อ่ะ เริ่มเข้าใจแล้วนะก็ประโยชน์ที่สองนะครับของของการต่อสายช็อคอันนี้ตัวเหยื่อนะแล้วก็มีสายช็อคเห็นไหมสายช็อคหน้าลองดูแล้วพิจารณาตามนะครับถึงข้อดีของมันอันนี้อันนี้ไม้นะสมมุติว่ามันเป็นกิ่งไม้นะครับที่อยู่ในหมายของเรานะ เวลาเราตีออกไปเนี่ยปึ้งพันอย่างนี้เลยนะเห็นไหม พันไปไม่รู้กี่รอบเลยนะ นะเราก็จะพยายามขยับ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 มันก็จะคลายตัวออกเห็นไหม เนี่ยข้อดีของมันก็คือมัน มัน มันให้ตัวอืมมันไม่ได้แบบ มันลื่นนะครับแล้วมันก็เด้งอ่ะเออ อ่าอันนี้จะพูดแบบภาษาแบบบ้านๆเลยนะมันเด้งนะครับเนี่ยพอเราพันไปเนี่ยปึ้ง ผ่านแล้วนะ เราขยับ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 เนี่ยหลุดแล้วนะ นี่เห็นชัดไหมประโยชน์ข้อที่สามนะครับ มันจะช่วยซับซับแรงตอนเราวัดปลานะครับ เพราะว่าสายช็อคนะครับ สายช็อคมันคือสายเอ็นนะครับ มันมีการยืดหยุ่น ครับ ยืดหยุ่น นะครับ พอเราดึงเนี่ยมันยืดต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 ืด นะ มันจะทำให้สาย จะทำให้สาย พี อี นะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ จะช่วยซับแรงทำให้มันไม่ขาด ง่ายๆนะฮะ มันขาดนะ แต่มันไม่ขาดง่ายๆนะครับ ข้อดีที่สี่นะครับ มัน มันเป็นสายที่ใส นะครับ สายเอ็นนะครับ สายใส นะ พอเรามันลงไปในน้ำเนี่ย มันจะทำให้เหยื่อของเราอ่ะ มันจะดูสมจริง นะครับ มันจะหลอกปลาเพิ่มเปอร์เซ็นต์การหลอกปลาได้มากขึ้น นะ นะครับ จะเลือกขนาดสาย พี อี กับสายช็อคหน้าเท่าไหร่ดี นะ อืม ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เป็นคำถามที่ดีนะ ก็ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้คือสาย พี อี นะครับ สาย พี อี เนี่ยมันจะระบุไว้นะครับ ที่ข้างกล่อง อันนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ อ่ะ ลองดูนะ ศูนย์จุดสี่ มันเขียนว่าแรงดึงเนี่ย สิบสาม ปอนด์ เห็นไหม อันนี้สาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ข้างกล่องเขียนว่าแรงดึง สิบแปด ปอนด์นะครับเนี่ย ถ้ามันเขียนว่า แอล บี อันนั้นคือแรงดึงนะครับ ปอนด์นะ แรงดึงมันจะวัดมาเป็นปอนด์ ลองยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ เขียนข้างกล่องว่าแรงดึง สิบ สามสิบ ปอนด์ เห็นไหมครับ นี่ นะ ทีนี้เราก็ ดูของเรานะครับ เราใช้สาย พี อี เท่าไหร่นะครับ ถ้าว่าเป็นพวกปลาช่อนนะครับ ผมก็จะเลือกใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ สาย พี อี หนึ่ง นะครับ แค่นั้นนะ สำหรับปลาช่อนนะครับ อืม ใหญ่กว่านั้นมันก็ อืม ไม่จำเป็น ที่ใช้อยู่นะครับ ผมใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัวนี้นะ ของ Hexa นะครับ ดูราคิง Hexa ถักหก นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้มันเขียนว่า สิบแปด ปอนด์ เห็นไหม เนี่ย พอเราเขียนว่า สิบแปด ปอนด์ปุ๊บ เราก็จะต้องไปดูที่สายช็อคนะครับ สาย shock leader ของเรานะ เนี่ย เห็นไหม เห็นกล่องนี้ไหม อันเนี้ยเขียน ยี่สิบ ปอนด์ เห็นไหมครับ และอันนี้เขียน เห็นไหม สิบสอง ปอนด์นะครับ ผมมีตัวอย่างยกได้แค่นี้นะ ผมจะพูดให้เข้าใจนะครับ จะไม่แบบปล่อยผ่านง่ายๆนะ อาจจะยาวหน่อยนะ อืม ถ้าคนที่ ไม่มีความรู้เลยนะครับ มือใหม่นะครับ หรือมือเก่าที่ยังลังเลนะครับ สงสัยก็จะได้คำตอบในคลิปนี้นะ สำหรับการเลือกและการต่อช็อคนะครับ แบบไม่มีปม นะ มันมีสองแบบนะ ต่อแบบมีปมกับไม่มีปมนะฮะ มีปมมันก็จะแบบเศร้าๆ มันมีปมอ่ะ <laughs> ไม่เกี่ยว ที่เหมาะสมนะครับ สายช็อคนะครับ ควรจะ มีขนาดแรงดึงน้อยกว่าหรือเท่ากับสาย พี อี นะครับ มากกว่านิดหน่อยได้นะครับ แต่อย่าให้มันกระโดดเลยอ่ะ อืม ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าสาย ศูนย์จุดแปด ของผมเนี่ยมันเขียน สิบแปด ปอนด์นะครับ ผมจะไปใช้แบบ สามสิบ ปอนด์เลยนะครับ อันนั้นมันก็ไม่เหมาะนะครับ มันไม่เหมาะเพราะว่าพลาเราตีไปอ่ะ พลาเราติดต่อนะครับ ตะเบ็ดไปเกี่ยวต่อนะครับ พลาเราดึงนะ เวลาเราดึงดึงออกมา มันจะขาดที่สาย พี อี นะครับ ซึ่งถ้าขาดที่สาย พี อี นี่มันจะทำให้เราเสียเวลามานั่งผูกช็อคใหม่นะครับ ถ้าว่าเราเราอยากจะใช้ช็อคนะ อืม ถ้าไม่อยากใช้ช็อคมันก็ก็เซ็งกับเดิมอีกนะ สายเล็กนะครับ มันมันขาดง่าย ยกตัวอย่างเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมสาย หนึ่งจุดห้า นะครับ เขียนว่าแรงดึง สามสิบ ปอนด์นะ ตัวนี้นะ เออทีเนี้ยถ้าว่าเราจะเลือกใช้สายช็อคนะครับ เราก็ใช้ สามสิบ ปอนด์นะ เห็นไหมพอเข้าใจแล้วนะ เวลา สามสิบ ปอนด์ปุ๊บมันจะพอดีกับสายสายเมนนะครับ เวลาเราเราดึงเหยื่อนะครับ ที่มันติดกับกับใต้น้ำนะครับ เราจะได้ไม่เสียเหยื่อนะครับ มันจะขาดที่ที่ปมที่เราผูกตรงตะเบ็ดอ่ะ อืม เราก็เปลี่ยนแค่ตะเบ็ดกับเหยื่อนะครับ สายเราไม่เสีย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มาเข้าเรื่องการต่อนะครับ อ่า อันนี้น่าจะรอคอยกันอยู่นะ ไอ้ก่อนหน้านี้คือเล่าให้กับกับมือใหม่ๆนะครับ เพราะว่าโอ้คนไม่รู้มันก็ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> นะครับ ผมเข้าใจนะ เพราะผมก็เคยไม่รู้มาก่อนนะ นะ ทีนี้ก็เอาออกมาจากรอกนะครับ สาย ศูนย์จุดแปด นะครับ ผมก็เลือกใช้กับ กับสายช็อค ยี่สิบ ปอนด์ ก็คือการต่อแบบไม่มีปมนะครับ ต่อแบบไม่มีปมกับมีปมต่างกันไหมครับบางนะครับ ต่างกันนะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ ต่างกันยังไงครับนะ <laughs> ก็มันก็มีปมก็ไม่มีปมอ่ะ <laughs> ต่อแบบไม่มีปมอ่ะ มันจะไม่รูดกับไกด์นะครับ ตอนเราตีเหยื่อออกนะครับ ถ้าเราต่อแบบมีปมนะครับ ก็คือเราหักหักเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อ อันเนี้ยไอ้ปมตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ที่มันชะเง้อชะเง้อเนี่ยมันชนนะครับ โป้ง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  ตอนเราตีออกโป้งโป้งโป้งนะครับ ถ้าว่าชนแรงๆก็อาจจะห่วงไกด์ข้างในหลุด คนที่ต่อแบบไม่มีปมหรอกครับ เขาก็ใช้ได้นะครับ มันใช้ได้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะเอาออกจากไกด์นะครับ เอาออกจากคันเบ็ดอ่ะ เออเห็นไหมเอาแบบให้ชัดเลยนะ <laughs> เห็นไหม เนี่ยมันเป็นปลายไกด์เห็นไหมไกด์ไกด์นะครับไกด์ นะ แล้วก็เขาเอาห้อยออกมาจากปลายไกด์นะครับเพราะว่าการตีเหยื่อนะครับมีหลายมีหลายท่า นะครับถ้าว่าเราห้อยออกมาข้างนอกมันก็ไม่โดนปมนะครับเราก็ต่อแบบไม่มีปมก็ได้นะครับถ้าเราเป็นสไตล์คนที่ตีแบบปล่อยสายห้อยออกมาบังคับจะต่อสายช็อคยาวหรือต่อสายช็อคสั้นดีนะครับอ่ะอันเนี้ยจะเป็น ข้อเปรียบเทียบได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ต่อแบบ แบบมีปมนะครับแบบต่อแบบพับนะครับที่มันจะชนไกด์ นะเขาก็จะต่อแบบไม่ยาวมากนะต่อแค่คืบหนึ่งศอกหนึ่งนะครับเพื่อที่เขาจะปล่อยห้อยออกมาจากไกด์ นะครับห้อยออกมานะครับแล้วตีออกไป นะประมาณนั้นนะครับนะสำหรับคนที่ต่อแบบไม่มีปมนะครับที่จะทำให้ดูนะครับเราสามารถจะดึงเข้าไกด์ไปได้เลยนะครับดึงเข้ามาได้เลยนะครับที่ผมเลือกต่อแบบนี้ก็เพราะว่า สไตล์การการตกปลานะครับเพราะว่าอย่างเราไปเล่นสาย street นะครับสาย street นี่คือการส่งเหยื่อของมันนี่จะส่งแบบหลากหลาย นะครับส่งท่าแบบหลากหลายนะครับการปล่อยสายสั้นปล่อยสายยาวนะครับมีผลหมดเลยนะครับส่วนมากก็จะเอาสายเข้าไกด์เยอะนะครับสายช็อคเข้ามาในไกด์เลยนะครับเพราะว่าพลาตอนเราทำท่าแบบ flipping เนี่ยเหยื่อจะต้องอยู่ปลาย คันเบ็ดเลยอย่างเงี้ยนะครับปมก็มาอยู่นี่เลยนะอืมนะถ้าเราต่อแบบ แบบพับนะครับต่อแบบต่อแบบ ต่อแบบมีปมนะครับมันจะอืมกระแทกไกด์เละเทะ <laughs> นะครับก็เลยจะต้องต่อแบบ ไม่มีปม อ่านะครับอ่านึกตามนะครับถ้านึกตามก็จะอ๋อ มัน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 แตกต่างกันอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ถ้าเราตีปลาบ่อนะครับตีกระพงนะครับปล่อยสายห้อยนะครับเพราะว่าเราตี ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะครับปล่อยสายห้อยตีปล่อยสายห้อยตีดังนั้นต่อแบบไหนก็ได้นะครับต่อแบบพับก็ได้นะครับง่ายดีเราจะเอายากนะครับเราจะมาต่อแบบไม่มีปมนะครับถ้าว่าตามศัพท์ที่ที่ผมจำเข้ามานะเขาเรียกว่าเงื่อน จี ที จี ที จี ที Knot นะครับก็คือแปลว่าอะไรไม่รู้นะ <laughs> จำก็มา <laughs> มาเลยนะครับโม้นานแล้วนะอืมอย่าว่าคุณนะอืมอยากให้เข้าใจ <laughs> นะ เออเข้าใจคนที่ไม่เข้าใจด้วย <laughs> นะ อ่ะนะครับสาย ศูนย์จุดแปด นะครับสาย พี อี นะครับเอาออกมานะเนี่ยจับตีคู่เลยนะสองคืบเลยอ่าผมให้เอามาสองคืบเลยนะครับเนี่ยตีคู่ไป นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยเราเนี่ยแนบตรงนี้นะครับ แนบกับมันนะครับแล้วไปหาปลายปลายนะปลายสายที่เราปล่อยกี้นะแล้วพันนะครับพันที่นิ้วก้อย นะครับพันทำไมครับนะ นะครับเราจะพันเพื่อเพื่อเก็บสายไว้นะครับแล้วให้มันมันมันเป็นห่วงปลายนี้นะ นะแล้วเราจะเอานิ้วโป้งนะครับกับนิ้วชี้นะครับเนี่ยแหวกมันอย่างนี้นะ นะ อ่านะครับอย่างนี้นะ เออแล้วเดี๋ยวเวลาเราถักไปอ่ะเราก็จะคลายออกทีละปมคลายออกทีละปมอย่างนี้นะอ่าเราพันเข้าไปก่อนนะครับ พันแค่พอที่เอานิ้วโป้งแหวกได้อย่างนี้นะครับนะเห็นชัดไหมฮะช้าๆนะเวลาเป็นห่วงนะครับสายช็อคนะครับก็เอาลอดห่วงไปนะครับแล้วเอานิ้วโป้งนิ้วชี้ฝั่งนี้จับไว้ นะครับอ่ะปึ๊บนิ้วจับไว้แล้วปั๊บนะครับลงแล้วบิด บิดปึ๊บขึ้น ก็คือจับให้มันลอดฝั่งนี้เห็นไหมลอดมา แล้วบิดกลับปึ๊บ ช่วงบิดกลับนะครับก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ฝั่งนี้จับไว้ เห็นไหม ปึ๊บขึ้นลง บิดขึ้นบิด บิดลง บิดล่าง ขึ้นบิดบน ลงบิดล่างขึ้นบิดบนลงบิดล่างขึ้นบิดบนลงบิดล่างอยู่อย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ นะเราจะไปไวๆแล้วนะเนี่ยแต่ว่านิ้วฝั่งเนี้ยเราจะเราจะเราจะเหน็บเหน็บไว้ตลอดนะครับไม่ให้มันคลาย อ่ะลงบิด ลงบิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลงบิดขึ้น บิดลงบิดขึ้นเนี่ยอยู่อย่างนี้นะเนี่ยวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับมันจะบิดแค่กึบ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 อยู่แค่นี้นะมันกึบแล้วไปงี้ไม่ได้ต่อนะ <laughs> ไม่ได้ทำได้โคตรเก่ง <laughs> เนี่ยสายที่เราถักนะครับแต่แกะที่บิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลง นะเนี่ยสวยสวยมากเลยนะเออ นี่ก็สักประมาณเซนกว่าๆนะครับก็สัก ขึ้นลงเนี่ยสัก ยี่สิบรอบอ่ะขั้นตอนที่สองนะครับเราจะทำการล็อกสายนะครับตะกี้ถักนะ ย้อนดูได้นะครับบิดลงบิดขึ้นตะกี้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับลองฝึกได้ นะครับก็ทีนี้ขั้นตอนที่สองก็คือการการ การยึดให้มันอยู่นะครับ ไม่ให้สายมันคลายนะครับก็ไอสายที่ปล่อยตะเกีย เรามองนะเราวนเลยนะครับเนี่ยวนขึ้นมาให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ก็คือใส่ห่วงมันธรรมดาเลยเนี่ยวนป๊าบ แล้วก็ มาเข้าห่วงนะครับตะกี้เราวนขึ้นนะจำไว้ด้วยนะ ใช้ปากช่วยนะครับถ้าเรา ทำเราเนี่ยนะ ปึ๊บ ดึง อ่ะเนี่ยมันเป็นการหยุดนะครับหยุดหยุดปมที่มันวิ่งมาเนี่ยนะครับหยุดไม่ให้มันรูดออก นะครับตะกี้เราวนไปงี้นะครับ นะครับวิ่งขึ้นบนนะครับทีนี้เราจะวนมาข้างล่าง วนมาให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะอ่าดูช้าๆนะ ปึ๊บ เราก็ คือทำทำห่วงธรรมดาเลยนะครับ แค่กลับขึ้นกลับกลับลง อ่ะใช้ปากดึง อ่ะปึ๊บปึ๊บลูบไปชิด นะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับสำหรับการหยุดปมมันนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สามนี่คือตอนเนี้ย สายมันยังไม่ถูกการบีบรัดนะครับ มันเราถักไปเฉยๆนะครับ จะอยู่หรือจะหลุดก็คืออยู่ที่ขั้นตอนที่สามนะครับ คือการดึงนะครับ การดึงนี่เราจะเอาน้ำนะครับ ทำให้มันชุ่มนะครับ ตรงเนี้ย นะครับทำไมถึงทำให้มันชุ่มครับนะนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมันเป็นสายผ้า นะครับ สายผ้าเนี่ยเวลาถูกน้ำมันจะรัดตัวแน่นนะครับ มันจะทำให้แน่นนะครับ แน่นแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้หาน้ำไม่ได้นะ <laughs> ก็น้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำลาย <laughs> พูดเยอะน้ำลาย <laughs> นะ ก็ใช้น้ำลาย นะครับ ถ้าใครรังเกียจน้ำลายตัวเองก็อืมเบิดคำสิว่าวนะ <laughs> นะเวลาชุ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดึง นะครับ เราก็พันมือฝั่งนี้นะ ฝั่งเนี้ยใช้มือธรรมดาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น สายสายสายช็อกลีดนะครับ มันไม่คมนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยโอ้โห ศูนย์จุดแปด นะครับ ถ้าว่ามือเราด้านพอนะครับ เราก็พันได้เลย นะ แต่มือผมแบบมือบางอ่ะ <laughs> เราก็ใช้ผ้านะครับ หรือคนใส่ถุงมืออยู่แล้วนะครับ ก็ก็พันมือได้เลย นะครับ ผมก็จะพัน พันเพื่อดึงนะ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ การน้ำลายนะครับ ให้มันชุ่มนะครับ อ่ะ ดึง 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 เนี่ย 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 พอแล้ว โอ้ย แค่นี้อยู่แล้วครับบัง นะ จุดสังเกตนะครับ เราจะสังเกตได้เลยตอนเราดึงอ่ะ นะ เนี่ย อย่างสวยเลยนะ นะ ถ้าว่ามองเห็นนะครับ มันเล็ก <laughs> เล็กมากนะครับ สายมัน มันสายเล็กด้วย อ่ะ ดูนะ ก็จะพยายามทำให้เห็นชัดนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ยอยู่แน่นอนนะครับ ไม่รูดแน่นอน เราจะสังเกตได้ตรง ตรงที่มันรัดกับสายช็อคอ่ะ นะ มันจะเป็นคอดๆเลยนะ อืม ถ้าเราไม่ดึงนะครับ เราตัดเลยผูกเลยนะครับ เรียบร้อยบอกเลยนะ รูด <laughs> นะ ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ของคนที่หัดต่อนะครับ แล้วโอ้ทำไมมันไม่อยู่นะครับ ก็ขั้นตอนที่สามอาจจะหลงลืมนะครับ ไม่ได้ดึงก่อน ดึงปื๊ด คือไม่ได้ต้องดึงเค้นขนาดนั้นนะ คือดึงให้มัน มัน มัน มันรัดนะครับ รัด รัดใน ใน ถ้าแรงดึงสักร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราดึงสักประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดึงนะ ถ้าว่าร้อยปุ๊บขาดนะ <laughs> ตอนดึง นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บสายนะครับ เราก็ตัดชิดเลยนะ ผมจะไม่ลนนะครับ ผมจะไม่ใช้ไฟลน นะ ก็คือแบบขี้เกียจอ่ะ <laughs> ตัดให้ชิดได้เลยนะ ชิดแบบ ชิดสักเหลือสักสักครึ่งมิลนะครับ ก็ไม่ต้องชิดเยอะมากนะ เพราะเดี๋ยวเราจะพันเก็บนะครับ สายก็ห้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราจะพันเก็บเหมือนตอนที่หยุดสายตะกี้เลยนะครับ ขึ้นบน ขึ้นบนทำห่วงนะครับ ทำห่วงสอดมา เอาปากจับไว้ นะครับ แล้วเราก็เล็งนะครับ แล้วก็เอาเอาสายเข้าไปทับไอ้ไอ้สายช็อคที่เราเหลือตะกี้หน่อยนึงนะครับ ที่ตัดไม่สนิทนะ อ่า อ่ะไปละนะครับ ตะกี้ขึ้นนะครับ เราจะลงนะครับ ลงมา ทำห่วงนะดูช้าๆนะครับ อ่าสโลดูก็ได้นะเนี่ย ทำห่วงฟันกลับไว้ นะเราก็จะเห็นห่วงนี้นะเราก็มองให้มันเข้าปม เข้าไปทับช็อคนะครับ อืมเออสวยไม่สวยคืออยู่ที่ตอนนี้นะ แต่ว่ามันอยู่อยู่แล้วนะอ่ะตะกี้ลงละขึ้นอืมอืมตกไว้นะ เอออืม ขึ้นแล้วก็ลงนะครับเนี่ยลง ขึ้นคือขึ้น ลงอย่างนี้นะอ่ะตอนนี้ลง ทับสายช็อคตะกี้นะครับที่เราตัดไปแล้วนะครับเห็นไหมสักสามรอบก็ ก็ก็ก็เลยมาแล้วนะมันจะเลยช็อคมาแล้ว นะครับทีนี้เราก็จะเก็บขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับให้มันทับสายสาย พี อี นะครับข้างบนมันจะได้สวยนะ อ่าอ่ะทีนี้ก็จะไปไวๆเลยนะเราไม่ต้องเล็งให้มันเข้าเข้าที่ช็อคละ ทีนี้เราจะไวได้ อืมนะ นี่นะปึ้งล่างลง ลง ปากจับ ไป ขึ้น อืมลง อืม ขึ้น อืม ลง ก็เอาที่ว่าเราว่าสวยอ่ะเนี่ยอย่างผมเนี่ยแค่เนี่ยผมพอแล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้เลยนะ นะนะมองเห็นไหมนี่สวยมากเลยนะอืมไม่นึกว่าจะสวยอย่างนี้นะ <laughs> เห็นไหมปมหายไปแล้วนะครับเนี่ยแล้วเลยขึ้นไปบนสายเมนสักประมาณสักสามมิลเองนะ คือผมจะไม่ค่อยต่อให้มันมันยาวเยอะนะครับตรงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนเราเข้าไกด์อ่ะ เวลาเหยื่อวิ่งออกไปมันจะได้ไม่สะดุดเยอะนะครับ มันจะได้ออกไปง่ายๆนะครับมันจะได้งอแบบงอง่ายๆอ่ะเออประมาณนั้น นะครับเนี่ยอันผมจบแล้วนะครับแบบเนี้ย อ่ะทีนี้เก็บขั้นตอนที่ห้าคือเก็บสายสุดท้ายนะครับเก็บสายสุดท้าย นะเราก็จะขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยขึ้นแล้วก็พันพันพันที่ตัวสายเมนนะหนึ่ง สอง นะฮะอ่าลองสังเกตดูนะนี่พันที่สายเมนนะไม่ไม่ไม่ได้พันตัวนี้นะ สาม นะสามทีนะครับปากดึง อ่ะอืมอืม อืม อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ เนี่ย เสร็จละ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ อ่า เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ผมพันแค่นี้นะครับ นะ ถ้ากันเหนียวอีกทีนึงนะครับ เราพันขึ้นไปอีกทีนึง นะครับ เนี่ย พัน พันที่สายเมนนะ เห็นไหม เห็นสายเมนห้อยไหม ปึ๊บ นะ พันหนึ่ง วนสอง นะ วนสาม เนี่ย ปึ๊บ แล้วรูดให้มันมา มา มาชิดกัน เนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ อันเนี้ย อืม ปึ๊กเลยอ่ะ อืม ไม่ต้องไฟลนเลยนะ ผมเอา เอากรรไกรตัดชิดเลยอ่ะ อืม ใครอยากจะลนก็ลนได้นะ อืม แต่ผมแบบ ผมขี้เกียจอ่ะ เออ จะเสียไม่เสียก็ตอนลนนั่นแหละ <laughs> ถักมาอย่างดีเลยนะ สุดท้ายลนลมพัดเข้ามาพุ่งขาด <laughs> อ่ะ นี่นะ เห็นไหม อ่า มันก็จะ มีเศษเศษนิดๆนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากลนให้เนียนให้สวยนะ ก็ลนไปนะครับ ผมจะไม่ลนนะ ผมจะจบแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่นะ เนี่ย เสร็จแล้ว นะครับ สำหรับ เงื่อนที่ไม่มีปมนะครับ เห็นไหม มันไม่ได้มีการหักของสายช็อคนะครับ เวลาเราส่งเหยื่อไปอ่ะ มันจะรูดออกไป ฟึบ โป๊ะ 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 นะ มันก็จะมีตอนชนตอนดึงเข้านิดหน่อยนะครับ ตอนเราดึงเหยื่อเข้านะครับ ตอนดึงเหยื่อเข้าเราไม่ได้ใช้แรงมากนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ตอนออกเนี่ยเราเหวี่ยงแรงมากเลย โป๊ะ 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 นะครับ มันจะไม่สะดุดไกลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ สำหรับเรื่องเงื่อน นะครับ และก็ข้อสงสัยต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเลือกใช้นะครับ เกี่ยวกับการต่อช็อคนะครับ อืม ก็พยายามจะแบบพูดให้มันครอบคลุมที่สุดนะครับ ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ สำหรับคนที่แบบ อืม ไอ้พวกเจ้าเครียดอะ <laughs> นะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กด subscribe นะ แล้วมีอะไรสงสัยนะครับ อยากจะให้แนะนำอะไรแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าว่า มีโอกาสนะครับ ก็จะจัดให้หมดนะครับ ก็คือเล่าสู่กันฟัง ผมเข้าใจสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ สำหรับวันนี้ก็คงลาแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ